สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Toyota Hardtop รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่นำเอากลิ่นอายความคลาสสิกของยุคก่อนกลับมาผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัย เส้นสายที่ทันสมัยและสมรรถนะที่เหมาะกับยุคสมัยใหม่อย่างลงตัว ใครที่คิดถึงรถสไตล์บ็อกซ์ทรงเหลี่ยมแบบดั้งเดิมแต่ต้องการความทนทานและออฟโรดระดับแนวหน้า บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์แบบเต็มๆ Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก กลับมาในคอนเซปต์ Retro Meets Modern ที่นำความดิบของรถ Land Cruiser ยุคเก่า มาผสมกับความเท่แบบโมเดิร์นดีไซน์ถูกสร้างให้เป็นรถทรงเหลี่ยมที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น ตัวรถมีเส้นสายที่ตรงชัดและดูแข็งแรงแบบรถลุยแต่แฝงความทันสมัยในรายละเอียดของลายจุด เป็นรถที่คุณเห็นครั้งเดียวก็จำได้ทันทีว่าเป็น Hardtop รุ่นใหม่ ด้านหน้าของ Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก ใช้ไฟหน้าแบบทรงกลมคู่อันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งถูกอัปเกรดเป็นเลดที่ให้แสงคมชัดและมีไฟ ดี อาร์ แอล แบบวงแหวนเพิ่มความโดดเด่นกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมแบบซี่แนวนอน พร้อมโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ตามสไตล์รถลุยยุคใหม่กันชนหน้ามีความแข็งแรงรองรับงานลุยเต็มรูปแบบและพร้อมติดตั้งวินในรุ่นออฟโรด ลวดลายกันชนแบบใหม่ช่วยให้ภาพรวมด้านหน้าดูดุดันและพร้อมใช้งาน ส่วนด้านข้างตัวรถยังคงทรงกล่องธรรมชาติ เส้นหลังคาเป็นเส้นตรงไม่มีการเล่นทรงเยอะเพื่อคงลุคความคลาสสิก มือเปิดประตูแบบดั้งเดิมล้อแม็กดีไซน์ออฟโรดเฉพาะรุ่นทำให้รถดูเท่ในแบบคลาสสิกแต่มีกลิ่นอายความทันสมัย พื้นที่ใต้ท้องรถสูงรองรับเส้นทางออฟโรดได้ดีซุ้มล้อยกสูงเพิ่มความปกป้องตัวถังเมื่อวิ่งในเส้นทางครุขระ ด้านท้ายของ Hardtop สองพันยี่สิบหก ยังคงความดั้งเดิมด้วยประตูท้ายแบบสวิงเปิดข้าง กระจกท้ายทรงสี่เหลี่ยมใหญ่ไฟท้ายแนวตั้งแบบดั้งเดิมแต่ถูกปรับให้เป็นเลดทั้งหมดเพื่อเพิ่มความสว่างลุคทั้งหมดให้ความรู้สึกเหมือน Land Cruiser แบบยุคคลาสสิกถูกนำกลับมาปรับปรุงใหม่ให้เหมาะกับปี สองพันยี่สิบหก ทุกมุมของรถดูแข็งแกร่งภาพรวมคือรถทรงเหลี่ยมที่เท่แบบไม่ต้องพยายาม และพร้อมพาคุณไปทุกเส้นทางไม่ว่าจะในเมืองหรือป่าเขา เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก จะสัมผัสได้ถึงความลงตัวของความคลาสสิกและเทคโนโลยีทันสมัย แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบแบบเรียบง่ายแต่ใช้วัสดุดีขึ้นกว่ารุ่นเก่า มีความแข็งแรงและพร้อมใช้งานจริง หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่ในตำแหน่งใช้งานง่าย รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางฉลาดรุ่นใหม่ที่ให้ข้อมูลแม่นยำกว่าเดิม มาตรวัดยังคงใช้ดีไซน์ทรงกลมแบบอนาล็อกผสมดิจิทัลเพื่อคงกลิ่นอายความคลาสสิก เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น เบาะหน้าปรับไฟฟ้าในรุ่นสูงสุด ช่องเก็บของภายในห้องโดยสารถูกเพิ่มให้ใหญ่ขึ้นเพื่อตอบโจทย์ความอเนกประสงค์ วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ที่ทนทานต่อการใช้งานหนักเบาะหลังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล ระบบแอร์แบบแยกโซนทำงานดีเยี่ยม และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยเพิ่มความสบายในทุกตำแหน่งนั่ง ภายในรถยังมาพร้อมระบบเสียงคุณภาพดี ลำโพงกระจายรอบห้องโดยสารทำให้คุณได้สัมผัสเสียงที่ชัดเจนแม้เปิดเพลงบนเส้นทางออฟโรด ตัวรถถูกออกแบบให้นั่งสบายเกินคาด แม้จะเป็นรถทรงเหลี่ยมออฟโรดแต่การเก็บเสียงภายในทำได้ดีขึ้นกว่าที่หลายคนคาดไว้ ทำให้การเดินทางในชีวิตประจำวันก็สามารถทำได้อย่างสบาย มาดูเรื่องขุมพลัง Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ สอง สายหลักได้แก่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ที่ปรับปรุงใหม่ภายในมีแรงบิดสูงสำหรับงานออฟโรดโดยเฉพาะ พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก หรือ แปด สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยทำให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและให้ฟีลลิ่งมั่นใจเวลาออกตัวหรือปีนเขา นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบบล็อกเฟืองหน้าและหลัง รวมถึงโหมดขับเคลื่อนแบบออฟโรดหลายรูปแบบให้เลือก เช่น Rock Mud Sand และ Snow เพื่อให้เหมาะกับทุกประเภทเส้นทาง ช่วงล่างของ Hardtop สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้แข็งแรงแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนปกติ จุดเด่นคือช่วงล่างแบบโครงสร้างหนักหน่วงที่สามารถรับแรงกระแทกได้ดี วิ่งผ่านหลุมบ่อหรือพื้นผิวขรุขระได้โดยไม่กระเทือนจนเกินไป การเลี้ยวมีความมั่นคงตัวรถไม่โคลงมากระบบพวงมาลัยปรับใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง ทำให้แม้ตัวรถจะดูใหญ่แต่ขับง่ายกว่าเดิมมาก ด้านระบบความปลอดภัยโตโยต้าจัดให้แบบครบเครื่องด้วย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนกล้องรอบคันระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาและระบบช่วยลงเขาอัตโนมัติทำให้ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนหรือบนเส้นทางยากๆก็มั่นใจได้ตลอดเวลา ราคาของ Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจเพิ่มขึ้นไปถึง สองจุดสอง ถึง สองจุดสี่ ล้านบาทสำหรับรุ่น Top Off-Road ที่มีอุปกรณ์ครบ หากเทียบกับรถออฟโรดระดับเดียวกันถือว่าคุ้มค่า ทั้งเรื่องงานประกอบความทนทานสมรรถนะและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นแบบไม่มีใครเหมือน ภาพรวมของ Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก คือรถที่เหมาะกับคนรักรถสไตล์คลาสสิก แต่ต้องการความทันสมัยและความสะดวกสบายในยุคใหม่ ดีไซน์แข็งแกร่งภายในใช้งานจริงเครื่องยนต์แรงพอสำหรับลุยทุกสถานการณ์ ช่วงล่างมั่นคงความปลอดภัยจัดเต็มและราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับออฟโรดระดับโลก หากคุณกำลังมองหารถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และพร้อมพาคุณออกผจญภัยทุกวัน นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก